สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ สลาก ธกสนะครับ ครบ สาม ปีนะครับ หนึ่ง ล้านบาท ที่เราซื้อสลากไปเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ก็พี่คนนี้นะครับผมก็ลงทุนในสลาก
เอาไปว่านจั่งได้ดีเนี่ย
ธกสนะครับ จริงๆเลยนะครับสามปีนะครับ
เนี่ยไปว่านปลาจั่งได้ดี
ถ้าเกิดว่าเราลงทุนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่คือตัวอย่าง
จะได้ไป
จริงๆเลยนะครับ
ว่านไป
ถ้าเกิดว่าเราไปลงทุน
ให้มันขาด
เราจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอ
มันขาด ดีมันดีบ่ได้
ขอบคุณนะครับในส่วนของพี่คนนี้แล้วก็ขออนุญาตพี่
น้ำถึงในบ่ มันเป็นจั่งใด อยากรู้จัก
คนนี้ด้วยนะครับ
อยากรู้จักว่ามันเป็นตาสานต่ออยู่บ่จั่งมันคืออ้ายบ้านเราอยู่บ่จั่งซี้นะ
ก็พี่คนนี้นะครับ เริ่มลงทุนนะครับ ก็น่าจะ
รูดรูด
ตั้งแต่ปี
รูด ปาดลำมันขาด
วันที่ยี่สิบห้านะครับ
ขาด
วันที่ ยี่สิบห้า เดือนหก สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งจะครบวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามปีพอดีเลยนะครับ
เออ
ทีนี้พี่คนนี้นะครับ ก็ซื้อสลาก
ดีครับสวัสดีครับ
ธกสตรงนี้ไป หนึ่ง ล้านบาทนะครับ
เขาอยู่บนนอนแล้วยังได้เขาบนนอนแล้วเด้
ซึ่งตรงนี้มาลองดูกันนะครับ
กินแล้วเด้
วันแรกที่ ไปซื้อสลากคิดในใจว่า
เออเออเอาเอา
ทำไมนะ สามปีนานจะตาย
เอา สวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวสักสี่เดือนค่อยถอนละกัน แต่พอถึงวันที่ครบสามปีกลับรู้สึกไม่นานอย่างที่คิด เลยสักนิดครับ สามปีที่ผ่านมาถูกอะไรบ้างไปดูกัน จากที่ดูก็ถูกรางวัลที่ห้า เจ็ดครั้ง เงินรางวัล หนึ่งพัน บาท และรางวัลที่สาม หนึ่งครั้ง รางวัล สามพัน บาท นอกจากนั้นเลขท้ายที่ถูกแน่ๆ จากการซื้อเลขเรียงกัน หนึ่ง ล้านบาท รวมทั้งหมด ถูกรางวัลตลอด สาม ปีเป็นเงิน สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็หมายความว่า สาม ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ถูกรางวัลไปทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย สี่สิบ บาทนะครับ ตรงนี้ไม่รวมดอกเบี้ยนะครับ คุ้มหรือไม่ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนตัวก็รู้สึกเบื่อ เมื่อถูกแค่ขั้นต่ำหลายๆเดือนเข้า แต่ถ้าถามว่าจะซื้ออีกไหม ก็ขอบอกว่าซื้อครับ ถ้าเปิดให้ซื้อนะครับ ถ้าไม่เปิด ก็ย้ายไปซื้อออมสิน ละกันครับผม ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเสี่ยงกับการลงทุนพวก หุ้นหรือคริปโตครับผม อีกสิบวันก็ครบกำหนดไถ่ถอน ถึงจะได้ดอกเบี้ยที่เหลือครับผม ขอบคุณที่อ่านจบครับ ถ้าไปถอนออกมาแล้ว จะไปซื้อเงินเย็นสักหนึ่งล้านเก็บไว้ครับ สำหรับใครนะครับผมที่ไม่ ที่ไม่ต้องการให้เงินต้นสูญเสียนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นวิธีอีกแบบหนึ่งนะครับ ในการลงทุนสลาก นะครับผม ก็ ตรงนี้นะครับผมที่ พี่คนนี้ได้นะครับผม ก็จะได้นะครับ ดอกเบี้ยนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดือนไหนที่ถูกก็จะได้ หนึ่งพัน บวกอีก เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ นี้ที่ หนึ่งพัน ก็ถูก ถูกในส่วนของ ถูกในส่วนของรางวัลที่ห้านะครับผม เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่ถูกในส่วนของหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของ หนึ่งพันเก้าร้อย ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผม พอ ซึ่งปัจจุบันนะครับ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพี่แกก็จะครบในวันที่ สิบห้า มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สาม ปีนะครับ ซึ่งของแกก็จะถึงแล้วนะครับผม ทีนี้นะครับ เงินรางวัลนะครับ ที่พี่แกได้รวมทั้งหมดนะครับ รวมดอกเบี้ยที่ได้นะครับ แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปดหมื่น นะครับผม แปดหมื่นหนึ่งพัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แปดหมื่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ หาร สาม ปีนะครับ หาร สาม ปีนะครับ ซึ่งเฉลี่ยแล้วได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ปีละ สองหมื่นเจ็ดพัน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ที่ได้นะครับผม ซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว สองหมื่นเจ็ดพัน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คูณ หนึ่งร้อย นะครับ หาร หนึ่งล้านนะครับ เงินต้น หนึ่งล้านนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราได้นะครับ เฉลี่ยแล้วปีหนึ่ง สองจุดเจ็ดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราได้ดอกเบี้ยนะครับ ก็ถือว่าไม่เสี่ยงนะครับ ในส่วนของการลงทุนแบบสลากออมทรัพย์ ธกสนะครับผม ซึ่งเงินต้นเราก็ไม่สูญเสียนะครับ โอเคนะครับผม เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ต้องการลงทุนแต่ไม่ต้องการสูญเสียเงินต้นนะครับ โอเคครับ